สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ก็ผมอยู่กับอาจารย์วิโรจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับ ก็อยากจะหยิบมาขยายให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ก็คือตอนนี้อาจารย์วิโรจน์เนี่ยมีทำออกมา 2 ตัวนะครับ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จากใบทองหลางน้ำนะครับ ก้านแดงมีหนาม แล้วก็อันที่ 2 ก็คือตัว เอนโดไฟต์นะครับ อันนี้หลายคนก็ยังสับสนว่าเอ๊ะสองตัวเนี้ยมันเหมือนหรือมันแตกต่างอะไรกันยังไงนะครับ ก็โอกาสดีนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์วิโรจน์ขยายความสักนิดหนึ่งครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอาจารย์ขยายความสักนิดหนึ่งของอาจารย์2ตัวนะครับ มันมีความเหมือนหรือความแตกต่างในประเด็นไหนได้บ้างครับ
เอาเหมือนก่อน
ครับ
เหมือนก็คือทั้งสองตัวนี้จัดเป็นแบคทีเรียทั้งคู่
ครับผม
แต่แบคทีเรียที่ต่างกันก็คือตัวหนึ่งให้สี อีกตัวหนึ่งไม่ได้ให้สีอันนี้จุดที่เหมือนกับต่างก่อนนะครับ
ครับ
พอมันไม่ให้สีปุ๊บเนี่ยตัวหนึ่งเน้นที่อะไรครับที่การดูสีเป็นหลัก
ครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งพอมันไม่ให้สีปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะสังเกตต่อมันเนี่ยก็คือใช้คุณสมบัติของการเกิดกลิ่น
อ๋อ
การผลิตกลิ่น
อ๋อโอเค
เราเลยบอกว่าให้ดมกลิ่นมัน
โอเค
อันนี้จุดที่เราที่แยกสองตัว
เอนโดไฟต์เนี่ยมีกลิ่น
คือมันกลิ่นเนี้ยมันต่างกับสังเคราะห์แสงเอาง่ายๆก็คือมันมี
โอเคครับ
กลิ่นเฉพาะกลิ่นเฉพาะสำหรับ
โอเค
endophyte นะครับ
ครับ
งั้นเวลาใครทำ endophyte บ่อยๆก็จะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นที่เฉพาะของมัน
โอเค
นะครับ
นะครับอืม
อันนี้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวชี้ตัวหนึ่งนะ
ครับ
การเกิดกลิ่นนะครับ
ครับ
เหมือนนึกถึงเวลาเราดมไวน์อย่างเงี้ยก็จะได้กลิ่นไวน์ก็เป็นการเกิดกลิ่นเหมือนกัน
อ่า อืม ครับผม
หรือกลิ่นเนยกลิ่นถั่
ครับ
วเน่าอะไรประมาณนี้ก็เป็นกลิ่นที่จุลินทรีย์ผลิต
อ่า โอเค
นะครับ อันนี้คือเหมือนกับต่างเนาะสองการทำหน้าที่เนี่ย
ครับ ครับ
endophyte endo คือข้างในภายใน
โอเค
อันนี้เราจะรู้ได้ไงว่าจุลินทรีย์ endophyte เนี่ยมันต่างกับจุลินทรีย์ปกติอย่างไร
ครับ
ผมยกตัวอย่างจุลินทรีย์ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อาจจะเป็น endophyte หรือไม่เป็น endophyte ก็ได้
ครับ
ถ้ามันไม่เข้าไปในเซลล์เนี่ยมันก็ไม่เป็น endophyte
โอเคก็คือคำว่า endophyte เนี่ย endo แปลว่าเข้าไปข้างในก็หมายความว่าเราฉีดเข้าไปเนี่ยมันสามารถเข้าไปใน
ในลำต้นพืชได้
ลำต้นไม้เข้าไปในเนื้อเยื่อของต้นไม้ได้
เข้าไปในเนื้อเยื่อดีกว่าแต่เนื้อเยื่อเนี่ยจะเข้าได้ระดับมากหรือน้อยเนี่ย
โอเค โอเค
ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของ endophyte
โอเค
เช่นถ้าสมมติเรามองว่าสังเคราะห์แสงเนี่ย
อืม
จะมองว่าเป็น endophyte ก็ได้ไม่เป็นก็ได้
โอเค
ถ้ามันเข้าไปในเซลล์ได้เนี่ยอย่างเช่นว่าเราพ่นที่ใบแล้วเขียวเลยเนี่ยมันเข้าไปในเซลล์
ครับ อืม ครับ
นะแต่ถ้าเกิดมันไม่เข้าเนี่ยมันก็ยังไม่เป็น endophyte
ครับ อืม
นะครับอันนี้คุณสมบัติการเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยนี่มันเป็นคุณสมบัติของมัน
ครับ
นะครับเพราะว่าเชื้อตัวเดียวกันเนี่ยอาจจะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้อาจจะยากนิดนึงนะครับ
อืม โอเคโอเค
ตอนนี้เรามองว่าเราจะรู้ได้ไงว่า endophyte เข้าแล้วมันดียังไง
ครับ
ให้นึกถึงกล้วยตายพายเนาะ
อ่าฮะ
กล้วยตายพายเนี่ย เชื้อฟูซาเรียมเนี่ย
อ่า
ฟิวซาเรียมเนี่ยมัน
อ่า อยู่ในแกน
อยู่ในแกนเวลาเราตัดเนี่ยจะเห็นสีน้ำตาล
อืม
ถ้าเราใช้สารเคมีเนี่ยทำไมครับ เอาไม่อยู่เพราะว่าโอกาสที่จะ
เพราะมันอยู่ข้างนอก
มันพ่นอยู่ข้างนอก
โอเค
อันนี้ ชีวพันธุ์ทั่วไปเนี่ยถ้ามันไม่เป็น endophyte ปุ๊บมันก็เข้าลำต้นไม่ได้
ครับ
พอมันเข้าไปในลำต้นไม่ได้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยไอ้กล้วยตายพายเนี่ย คำแนะนำปกติจะทำไมครับให้ตัดทิ้ง เผาทำลายขุดใส่ปูนแล้วก็เว้นระยะอันนี้คือทางเลือกสุดท้ายเนาะแต่ถ้าเกิดใครใช้เทคโนโลยี endophyte เนี่ย กล้วยตายพายเรารักษาได้
อืม
โดยมองว่าให้จุลินทรีย์ที่ ยับยั้งโรคเนี่ยเข้าไปในลำต้นกล้วยเลยแล้วไปสู้กัน
ครับ
แล้วเราทำการทดลองหลายแปลงนะครับเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยคืองาน
ครับ
endophyte
โอเค
ครับ
คราวนี้หลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกอาจารย์อย่างอาจารย์พูดถึงต้นกล้วยที่มันมีปัญหาใช่ไหมครับ เราใช้วิธีการอะไรครับถึงพาพวกนี้เข้าไปในจุลินทรีย์เข้าไปในเนื้อเยื่อของกล้วยได้ เราใช้พ่น
เรา จริงๆมันราดก็ได้พ่นก็ได้
โอเค
แต่จริงๆที่ต้องกลับไปย้อนกลับหลังไปนิดนึง
ครับ
ว่าปกติธรรมชาติเนี่ย
อืม
ไอจุลินทรีย์ที่เข้าไปในต้นพืชเนี่ยมันก็มีอยู่2กลุ่ม
ครับ
กลุ่มที่เป็นโรคกับกลุ่มที่ไม่เป็นโรค
อือฮึ
กลุ่มที่เป็นโรคก็คือพืชทุกตัวเนี่ย โรคพืชก็คือจุลินทรีย์เนี่ยแหละที่เข้าไปแล้วก็ไปสร้างบาดแผลเนื้อเยื่อ
ครับ อืม
แต่เราเรียนเรื่องนี้เยอะแต่เราไม่ค่อยเรียนจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์และเข้าไปในต้นพืช
ครับ โอเค อ่า
อันนี้พอเราทำมาถึงจุดหนึ่งก็มีคนศึกษาว่าเนี่ยจุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็มีอยู่
โอเค
เพียงแต่เรารู้จักมันน้อย
อืม
พอมีคนรู้จักมันเยอะปุ๊บเอากลุ่มนี้ไป balance กับไปสมดุลกับกลุ่มที่เป็นโรคมันก็เลยคุมโรคได้
อืมอืมอืม
งั้นทิศทางต่อไปเนี่ยจุลินทรีย์ที่จะศึกษาและนำมาใช้เกษตรกรเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม endophyte นี่แหละ
โอเค
นะครับอันนี้สิ่งที่เราอยากให้มองในมุมการเกษตรก็คือการเกษตรประเทศเราเนี่ยคลาสสิก
โอเค
ไม่ว่าจะทำยังไงเกษตรกรก็ยังลำบากอยู่
ครับ
เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่า ยกพืชทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวอะไรนะเพราะว่าต้นทุนการผลิตมันสูง
โอเค
ข้าวไม่ว่าจะ ข้าวเปลือกจะถูกจะแพงปัจจัยผลิตก็แพงอย่างเดียว
โอเค
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ปัญหาเนี่ยการเราจะทำ endophyte ก็เรื่องหนึ่งการทำให้มันขยายและต้นทุนต่ำก็เรื่องหนึ่ง
อืม
งั้นความมุ่งมั่นของทีมงานเนาะที่อยากจะ ช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยเราก็มองว่าทำยังไงให้ endophyte ราคาถูกด้วย
ครับ
อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเนาะเทคโนโลยีที่ดีแต่ราคาแพงเนี่ย
โอเค
เกษตรกรก็จะเป็นภาระเข้าถึงยาก
เข้าถึงยาก โอเคคราวนี้คำว่าถูกของอาจารย์เนี่ยสมมุติว่า เราเอามาใช้เนี่ยคำว่าถูกของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยว่าถูกประมาณไหนครับ
ถ้าเราใช้ในนาข้าวนะครับ
ครับ
ในนาข้าวเนี่ยถ้าเราขยายเชื้อเป็นเนาะ
ครับ
หนึ่งซองเนี่ยเราจะใช้ได้ข้าวประมาณ500ไร่
หนึ่งซองเองนะครับ
หนึ่งซองใช่ครับ
100 กว่าบาทเนี่ยนะครับ
เราจะได้ประมาณ500 ไร่
ถึง 500 ไร่
500ไร่
โอ้โห
นะครับก็หลักการอย่างนี้นะครับก็คือเวลาเราขยายเชื้อ endophyte เนาะเราใช้ช้อนเล็กๆ1ช้อน
ครับ
ใบทองหลาง
อืม
25 กรัมหรือ25ใบใส่ลงไปน้ำ1ลิตร
ครับ อืม
ทิ้งไว้24ไม่เกิน48ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ไอลิตรนึงเนี่ย เราพ่นข้าวไปผสมน้ำต่อนะอีก 100ลิตร
ครับ อืม
แล้วค่อยไปพ่นข้าว
อ่าฮะ
อันนี้ถ้าสมมติเราพ่นนาข้าวสัก 40 ลิตร40 ลิตรต่อไร่เลยเต็มที่เลยเนี่ย
ครับ
ไอเนี่ย100 ลิตรเนี่ยพ่นได้กี่ไร่
โอ้โห
ถูกไหม
ครับ
สมมติพ่นได้2 ไร่ครึ่ง
2 ไร่ครึ่งใช่
แต่เวลาเราเตรียมซองหนึ่งเนี่ยเราเตรียมได้โอ้โห
โอเค
สมมติเตรียมได้100 ลิตร
อ่า
เตรียมได้100 ลิตรเลยเพราะว่าใช้ทีละช้อนมันได้ 100 ช้อนพอดี
ครับครับ อืม
100 ลิตรแปลว่าเราผสมน้ำอีก100 ลิตรก็คือ 1,000 ลิตร
โอเค
ไม่ใช่10,000 ลิตร
อืม
100เป็นหมื่น
ครับครับ
10,000หาร40ได้กี่ไร่ครับ
โอ้
นะเนี่ยก็เดี๋ยวคือจำนวนไร่
อ่า
ที่บอกว่า
เยอะ
เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงมอง
<laughs> งั้นต้นทุนมันก็จะถูกมาก
เราเคยคำนวณไร่หนึ่งประมาณ25 สตางค์25 หรือ 50 สตางค์ต่อไร่
ตังเอาไม่ถึงบาทเอาอย่างนี้แล้วกันไม่ถึงว่า
ไร่ละบาทเอาคิดว่าคือไร่ละบาทมันคือ500ไง
ไร่ละบาท โอเค
มันเลยไม่ถึง
ก็500 บาทจริงๆไม่ถึงหรอกไม่ถึง
ก็คือถ้าต้องซื้อใบทองหลางด้วยแล้วก็เอาคนพ่นด้วย
อ่า อ่าอ่า
ถ้าจะไร่ละบาทนะ
โอเค
อันนี้คือหลักการก็คือบอกว่าเทคโนโลยีที่ดีเนาะ
อืม
มันต้องง่ายและถูก
โอเค
มันถึงจะช่วยเกษตรกรได้นะครับ
ก็คือเราต้องมีไอ้เชื้อตัวเนี้ยแล้วก็มาผสมแล้วก็มาเจือจางแล้วก็ไปฉีดแล้วมันก็จะเข้าไปเอง
ใช่ ใช่ครับใช่
ถูกไหมครับตอนนี้ มันได้ผลกับพืชทุกชนิดไหมอาจารย์เพราะว่าโอเคบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันปลูกไอ้นี่มันใช้ได้ไหมฉันปลูกทุเรียนฉันปลูกเงาะฉันปลูก ผลไม้ฉันปลูกข้าวแล้วมันเอามาใช้ได้หมดไหม
ณคำว่าทุกชนิดเนี่ยณวันนี้เราบอกว่าบอกไม่ได้
โอเค
เพราะเรายังไม่ศึกษาพืชทุกชนิด
โอเค
แต่เราศึกษาพืชหลายชนิด
โอเคมีอะไรบ้างครับอาจารย์
เอาถ้าพืชไร่เนี่ยข้าวเนี่ยเราทดสอบไปแล้วเนาะ
อืม ครับ
ถ้าพืชสวนเรามีมะละกอ
อืม
มีผัก
อืม
พวกผักเนี่ยเราทดสอบเยอะละแล้วทุเรียน
ครับ
มังคุดพวกไม้ผลเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทดสอบไปละมะปรางมะยงชิดอะไรพวกเนี้ยนะครับ
อืม อืมอืม
พวกกลุ่มก่อโรคเนี่ยเราก็ทดสอบไปละ
โอเค
นะครับยางพาราอย่างเงี้ยที่เราทดสอบเนาะ
อืม อืม
อันนี้ที่ยังไม่ทดสอบเนี่ย หรือยังไม่มีเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นตัวเลข
โอเค
แต่โดยหลักการเนี่ยเรามองว่าน่าจะจัดการได้คือลองได้แล้วกันเอาไปลองดูนะครับ
โอเค อย่างผลไม้เนี่ยผมเห็นอาจารย์ test ไปหลายตัวแล้วในตัวเด่นๆก็อาจจะมีทุเรียน
ทุเรียน
นะครับอย่างสมมติโรครากเน่าโคนเน่าอย่างเงี้ยอาจารย์
อันนี้เราจัดการได้ละ
จัดการได้
ครับผม
ไม่ยาก
ไม่ยากพวกนี้นะครับ
โอเคก็คือฉีดพ่นธรรมดา
คือจริงๆเราแนะนำฉีดพ่นเป็นหลักนะครับเนื่องจาก
ครับ
endophyte เนี่ยมันเข้าเซลล์ได้
อืม
ในธรรมชาติเนี่ยพืชจะเจอ endophyte เข้าไปไม่เยอะ
ครับ
ถ้าเกิดเราใช้ endophyte เยอะเกินเนี่ยบางทีพืชรับไม่ไหว
ครับ อืม
นะครับต้องระวังนะคือให้เกินธรรมชาติมันละ
อืม โอเคมิติที่อาจารย์พัฒนามาเนี่ยเพื่อป้องกันหรือว่าแก้ไขครับหรือว่าใช้ได้ทั้งคู่ตัวเนี้ย
ออกได้ทั้งสองภาพเนาะก็คือถ้าสมมติเป็นโรคเนี่ยแต่เป็นโรคเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งเนาะการทำให้โรคมันหายไปจากพื้นที่เนี่ยเป็นเรื่องยาก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคที่อยู่เนี่ยมันจะต้อง พยายามมีชีวิตอยู่เหมือนกันโดยหลักวิวัฒนาการเนาะงั้นถ้าส่วนไหนเป็นโรคเนี่ยต้องขยันพ่นตลอดให้มันคุมกัน
ครับ อืม
แต่ถ้าส่วนไหนไม่เป็นโรคอันนี้ดีมากพอพ่นปุ๊บอาจจะคุมอยู่เลย
ครับ ครับอืม
ถ้าให้เลือกเนี่ยใช้จากส่วนที่ไม่เป็นโรคเลยเนี่ยดีกว่าแต่ชีวิตจริงมันไม่มีอย่างนั้นส่วนใหญ่เอาไปใช้เพราะว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้ว
โอเค อ่า โอเค คนนี้มันต้องใช้ต่อเนื่องไหมอาจารย์
ต้องใช้ต่อเนื่องครับ
ใช้ต่อเนื่องแต่ว่าด้วยต้นทุนถูกมันก็
มันก็จะอยู่ได้
โอเคเห็นอาจารย์ไปทำผมเห็นเคสบางที่เนี่ยโหประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะมาก
ครับผม
อาจารย์พอเราเล่าได้ไหมครับว่ามีเคสอะไรที่แบบเราเห็นภาพเลยเฮ้ยโอ้โหเขาเคยใช้แบบนี้มาก่อนแล้วพอมาเปลี่ยนใช้อันนี้แล้วก็
ถ้าตัวเลขเยอะๆเนี่ยอันนี้เล่าแล้วตกใจเล่าตัวเลขน้อยๆเนาะ
ครับ โอเค
หลังสักสี่ทำทุเรียนสัก4 ไร่อะนะ 4-5 ไร่เนี่ยอันเนี้ยแล้วก็ไม่ใช้ยาเลยเนี่ย
อ่า โอเค ครับ
ไม่ใช้ยาโรคนะครับเชื้อราไม่ใช้ยาลาเนี่ยกับใช้เนี่ยแค่ซองเดียวอันนี้มีอยู่ที่จังหวัดตราดเนาะอันนี้เห็นชัดอยู่
ครับ อืมอืม
นะครับแต่ว่าส่วนที่ใหญ่กว่านั้นก็มีแต่ว่ามูลค่ามันเยอะนะพูดแล้วเดี๋ยวตกใจ
ครับ
เอาส่วนเล็กๆพอครับ
<laughs> โอเคนะครับก็คือมันสวนเล็กสวนใหญ่เนี่ยเข้าไปใช้แล้วได้ผล
ได้ผลครับ
นะครับอาจารย์ถามจริง มันมีข้ออะไรที่จะต้องระวังไหมเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยใช้แล้วก็ อยากได้ผลไวๆใส่ไปเต็มที่เลยไม่ได้อ่านข้างซองว่าไดรูทเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
ก็อย่างที่บอกแล้วครับคือจุลินทรีย์ถ้ามันไม่เข้าไปในลำต้นเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเป็นจุลินทรีย์ปกตินะอย่างดีก็แค่ใบไหม้
อืม อืม
แต่พอจุลินทรีย์เข้าไปในลำต้นได้เนี่ยตายได้เลย
โอเค
พอมันตายได้เนี่ยการที่คนจะใช้มันเนี่ย ต้องมีความรู้
ครับ
มันประหยัดก็จริงแต่คนใช้ต้องมีความรู้แหละ
อ่าอ่า
นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ทุเรียนรอดก็ได้ทุเรียนตายก็ได้
มันไม่ใช่ว่าเห็นแล้วปุ๊บซองเล็กๆไม่กี่บาทฉันจะใช้เต็มที่ตายนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนตามไว้ก่อนวันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะอาจารย์ว่าเราอยากให้คนเนี่ยสามารถใช้ได้ถูกต้องนะครับโอเคละมันต้นทุนถูกแล้วแต่ว่าถ้าใช้ไม่ถูกต้องมันก็ผิดพลาดได้
เป็นความเสี่ยง
เป็นความเสี่ยงนะครับก็เป็นที่มาที่ไปว่าเราเนี่ยอยากจัดให้มันมีการเรียนรู้เรื่องนี้อย่างถูกต้อง
ครับผม
นะครับวันนี้การเรียนรู้เนี่ยก็คือจะมาสอนเลยว่านอกจากการขยายแล้วก็การใช้นะครับเพราะว่าจะใช้ยังไงให้ถูกต้องไม่เกิดปัญหา
ครับผม
นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะจัดอบรมเนี่ยนะครับเพราะว่าจริงๆอยากจะให้คนที่เข้ามาใช้เนี่ยได้ศึกษาจริงๆจังๆเพราะว่าถ้าไม่ใช้ให้ถูกต้องก็คือปัญหานะครับงั้นก็อยากจะให้อาจารย์แนะนำสักนิดนึงว่า
ครับ
ไอ้ที่เราจะเรียนกันอย่างเงี้ยครับน่าจะเรียนเรื่องอะไรบ้างอาจารย์
เวลาคนดู YouTube เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะดูคลิปทางสื่อเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม
เราจะลงรายละเอียดคือจริงๆเนี่ยเราพยายามอธิบายให้เกษตรกรเข้าใจ
อืม
แต่เวลาการยกเคสเทียบเคสเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นภาพไม่ชัด นะเพราะฉะนั้นการมาเรียนอบรมรอบนี้
ครับ
เลยอยากเห็นภาพก็คือให้ทุกคนน่ะ ใช้ชีวภัณฑ์เป็น
โอเค
ใช้เป็นแล้วก็ คือเนื่องจากฐานความรู้แต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ
อ่า
สิ่งที่จะได้คนหนึ่งคือได้ถามเลย
โอเค
คือปกติเนี่ยคือเวลามีคนมาถามเนี่ยผมอาจจะไม่สามารถตอบทุกคนได้นะถ้าพูดอย่างนี้แต่ถ้ามาอบรมเนี่ยอ่ะโอเค
ใช่ใช่ ก็คือจะเปิดโอเพนเลยว่าใครปลูกไอ้นี้ปลูกทุเรียนถามเลยปลูกมังคุดถามเลยปลูกข้าวถามเลยนะครับ
ถามเลย ถามเลย จะได้ยกเคสเทียบกันว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
จะจัดการยังไง
โอเคแต่ว่าเราอาจารย์ก็จะมีเคสต่างๆให้ดูอยู่แล้วแหละซึ่งจะไม่ได้มีใน
นะฮะอันนี้ถึง ให้ดูอยู่แล้ว
YouTube
ใช่
นะครับเพราะว่าสิ่งที่มัน อาจจะเกิดปัญหาคือบางคนเนี่ยดู YouTube ซึ่งแน่นอน YouTube ก็เป็นข้อมูลดี แต่ว่าบางทีมันลงลึกไม่ได้ เพราะเนื่องจากเนื้อหามันเยอะนะครับ วันนั้นเราก็จะลงรายละเอียดกัน
อาจจะมีการทำความเข้าใจให้เข้าใจจริงๆว่าอ๋อคุณต้องเข้าใจระดับนี้นะ ครับผม
นะครับงั้น endophyte ตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่
ใหม่มากในเมืองไทยใช่ครับใช่
สำหรับเมืองไทย งั้นถ้าเกิดว่าใครใช้ไม่ถูกต้องมันก็จะเกิดปัญหาได้
มีความเสี่ยง
มีความเสี่ยงนะครับถามอาจารย์อีกทีหนึ่งคนที่สมมติว่าสนใจจะมาเรียนเนี่ยเขาจำเป็นต้องมี สวนอยู่แล้วไหมหรือว่าคนอยากจะเริ่มทำเกษตรหรือก็เอามาเรียนได้ด้วย
ก็อยู่ที่เราเนาะให้รู้ว่ามันเรียนรู้เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงและต้นทุนต่ำให้คิดอย่างนี้นะครับ
ครับ โอเค
จะใช้หรือไม่ใช้เนี่ยอยู่ที่เราจะเลือกแล้วสมมติวันหนึ่งเรามองว่าถ้าเราอยากจะทำเกษตรแล้วพบปัญหาโรคพืช เราจะรู้ว่าเทคโนโลยีที่ต้นทุนต่ำเนี่ยเป็นยังไง
โอเค
หรือเราอาจจะใน นอกจาก endophyte เนี่ยจริง endophyte วันนั้นที่เรียนเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องต้นทองหลาง
ครับ
อาจจะไม่ได้ข้อมูลทองหลางด้วย
ครับ
ว่าทำไมไอ้ทองหลางน้ำเนี่ยมันมีสัมพันธ์ยังไง
โอเค
กับ endophyte
โอเคโอเค
คือมันต้องไปด้วยกันนะครับ
โอเคก็คือตอนนี้ที่อาจารย์พัฒนามา2ตัวเนี่ย ถ้าให้ดี ก็คือใช้ควบคู่กัน
ใช้คู่กันใช่ครับ
นะครับวันนั้นเราก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าถ้าจะใช้คู่กันเนี่ยมันต้องมีจังหวะจะโคนยังไง
ก็บอกวิธีใช้เนาะคือวันนั้นเนี่ยวันนั้นอาจจะได้ใช้ตัวที่3ด้วย
โอ้โห
นะครับก็คือเป็นตัวที่เรายังกำลังอยู่ในช่วงการทดสอบแปลง
ครับครับ
นะครับก็คือเราจะมีแบบ เอนโดไฟต์ก็คือถ้าเป็นคนก็คือมีทั้งยาฉีดยากินยาทา
โอเค
นะอาจจะได้มีการนำมาใช้ คลาสนี้อาจจะเหมือนเมื่อตอนรอบที่แล้วเนี่ย
โอเค
เราก็ได้เริ่ม
มีของใหม่ไหมดูมีของใหม่
เอนโดไฟต์ รอบนี้อาจจะได้มีของใหม่มาให้ลอง
นะครับก็คนมาเรียนก็มีโอกาสได้เจอของใหม่
มีโอกาสได้เจอของใหม่ครับผม
ก็คือเปรียบเทียบง่ายๆนะครับไอ้ของใหม่ตรงเนี้ย ปกติเราใช้จุลินทรีย์อื่นสารอื่นยาอื่นๆเนี่ย มันก็เหมือนเรากินยาเม็ดเรากินยาเราใช้ยาทาแต่ว่าเอนโดไฟต์เนี่ยเราฉีด
ฉีดเลย
แต่ว่าเป็นยาฉีดที่ มันเป็นยาดี นะครับมันไม่ไปทำลายจุลินทรีย์ดีทำลายแต่จุลินทรีย์ที่ไม่ดี
ไม่ดีใช่ครับ
นะครับแบคทีเรียที่ไม่ดี
เพียงแต่ว่าถ้ามันแรงไปเนี่ยคนฉีดก็จะตายด้วยต้องระวัง
ได้ ต้องระวังนะครับหมายว่าจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้งั้นสำหรับคนที่สนใจนะครับทำเกษตรอยู่แล้วต้องการจะลดต้นทุนเพราะที่อาจารย์พัฒนามาทั้งหมดเนี่ยเพื่อลดต้นทุนของการทำเกษตรนะครับใครอยากทำเกษตรแล้วมีต้นทุนต่ำคือผมไม่พูดนะว่าจะขายราคาเท่าไหร่สมมุติเราขายราคาสูงแต่ต้นทุนเราต่ำด้วยกำไรเราก็มากขึ้น
ครับผม ลดต้นทุน เกษตรแล้ว ใช่ครับใช่
งั้น คนที่ต้องการให้เกษตรของตัวเองนะครับในส่วนของตัวเองนะครับมีต้นทุนต่ำก็เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดไว้นะครับว่าเรียนที่ไหนเมื่อไหร่อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าอาจารย์วิโรจน์นะครับก็จะสอนเองทั้งหมดในวันเดียวนะครับก็เรียนเชิญทุกคนครับก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับใช่วันเดียวครับผม สวัสดีครับผม